สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเชฟกระทะซอด ซึ่งครั้งนี้เป็นเทปพิเศษครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องสัญจรตลอนข้ามจังหวัด ซึ่งมีพิกัดอยู่ที่เมืองตักกะศิลาจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง วันนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามหาเมนูเด็ดๆกัน จะเป็นเมนูอะไรนั้นตามมาเลยนะครับ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนรายการเซฟกระทะซอดนะครับมื้อนี้พบกับเอกน้อยครับเฉลิมชัยจันตานะครับลูกหลานเมืองอุบลของเฮานะครับมื้อนี้บ่ต้องแปลกใจครับว่าบ่าวเอกระวีไปไสครับเอกน้อยได้มาทำหน้าที่ทำรายการแทนนะครับเนื่องจากว่าบ่าวเอกระวีเพิ่นแอบหนีไปล่ำอยู่พิษณุโลกครับก็เลยได้เอกน้อยมาแทนครับมาดำเนินรายการแทนนะครับมื้อนี้เป็นเทปพิเศษครับเฮาได้นำพาพ่อแม่พี่น้องมาครับ มาสอดกันที่
บ้านส่อง
บ้านส่องเหนือนะครับ จังหวัดมหาสารคามเพิ่นว่าครับมื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกับน้องสองคนครับเพิ่นสิพาเฮ็ดเมนูเด็ดเมนูพิสดารนะครับ ของบ้านส่องเหนือครับพบพ้อกับน้องสองคนครับสวัสดีครับน้อง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องทั้งสองครับชื่อหยังนะครับ
ชื่อบอมครับ
แนะนำตัวครับ ชื่อ
บอมครับ
น้องบอมนะครับ คนนี้น้องบอมนะครับ แห่งบ้านส่องเหนือเพิ่นว่าอีกหนึ่งท่านครับ
ชื่อวิทย์ครับ
น้องวิทย์ครับผมนะครับ ทั้งสองคนนี่สิพาเฮามาเฮ็ดเมนูเด็ดเมนูที่รสชาติสุดยอดที่สุดของบ้านส่องเหนือนะครับผมเอ้าไปน้องเฮาไป ไปเลย ครับผมพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดหมองแล้วนะครับหมองที่เฮาจะหา วัตถุดิบที่เป็นเมนูเด็ดนะครับณตรงข้างหน้าครับแนมไปเบิ่งทางพุ่นครับ ไปกันเลย ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ ที่เฮาจะหาวัตถุดิบกันแล้วครับน้องบอมครับ
ครับ
ครับมื้อนี้เฮาสิมาหาหยังครับ
สอนกุ้งครับ
สิมาสอนกุ้งเพิ่นว่าโอ้อุปกรณ์ในการสอนกุ้งนี่มีหยังแน่นอน
อันนี้วิ่งครับ
สวิง
ครับ
สวิงบ้านอ้ายเอิ้นดางครับ มันคือกันบ่นอ
คือครับ
โอ้คือและนี่แหละครับน้อง
กระตาครับ
กระตาเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
ใส่กุ้งครับ
ใส่กุ้ง โอ้ได้เต็มนี่คือสิพ่ออยู่พ่อกินวัดหมู่บ้านเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ามีสองอย่างนี่เฮาสามารถสอนกุ้งได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้วครับ
ไปท่าน
ก็ได้สิไปสอนอ้ายต้องเปลี่ยนชุดกันนี่ครับ
เปลี่ยนแบบไหน
แบบนั้นครับ
ไปกันสันเฮาไปเปลี่ยนชุดไป ครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ ตามที่น้องๆน้องวิทย์กับน้องบอมเพิ่นบอกครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็สิลงไปหาวัตถุดิบครับคือกุ้งครับอ้าวเด็กน้อยพ่อแล้วว่า
ไอ้ไปพอลงไปเอาวิ่งก่อน
ฮะ
ถือกระตาก่อน
ครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นของเล่นๆครับ อยู่บ้านส่องเหนือเพิ่นว่า ของดีมีอีหลีครับ กุ้งตัวเป็นๆเพิ่นว่าสมความน้องวิทย์กับน้องบอมคุยเนาะครับเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอ้ายบ่ต้องดอกครับเดี๋ยวน้องเฮ็ดเองเพิ่นนะครับนี่ครับสอนรอบแรกได้ซ้ำนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสอนรอบสอง ไปเข้า ลุย ไปเอาไปไปเอาไป เทลงเลยได้ เทเลยเนาะ ครับ ครับ <laughs> ว้าว ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ กุ้งนะครับที่เห็นอยู่นี่โอ้หลายเติบครับตอน2 บาท3 บาทก็พอกินแล้วครับ กุ้งหลายบ่เล็กน้อย
หลายครับ
กุ้งหลายๆยังสี่ครับ น้องบอมครับ เป็นหยัง สะหมองนี่กุ้งมันคือหลายยังสี่ครับ
อันนาธรรมชาติครับ
ครับ
อันบ่ได้ใช้สารเคมีอิหยังครับ
มองน้องบอม น้องบอมบอกว่านะครับ หน้ามองนี่เป็นหน้าธรรมศาสตร์ครับเพิ่นว่าบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ามันก็เลยเฮ็ดให้ กุ้งออกมาหลายจังซี่นะครับ มีแต่แม่ไข่ๆนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับมาเฮา ต้อมต้อมต้อม เนี่ยสิได้ไปเฮ็ดเมนูเด็ดครับพ่อแม่พี่น้อง
เขาเต็มตัวโดนหน้าดิ ไม่รู้แล้วเกิดเล่นละคอยหนาวเว้ย ไม่ต้องบอกให้ยกมัน
มามามานี่ต่อยกันนิดหน่อย เออ <laughs> ต้อมต่อยกันต้อมต่อยกัน เออ ไปใส่ละน้องวิทย์เสียเอาครูมาใส่ ฮะ ตามมาตามมาเออ เรื่อยๆ โอเค อุ้ยอย่าให้มันตายเด้อนะ ตายแล้วเสียดายเลยเด้อนะ
สิบเอ็ด พี่ทักตด
เอาไปซีดเบ็ด
อะไร
โอ้ยว่ามันเฮียเด้อ <laughs> อ่ะ
ทักตด
เท่เท่เท่ โอ้ยเป็นตำหนึ่งนะนี่ น้องบอมครับ
ครับ
เขาได้กุ้งหลายๆแนวต่อไปเขาจะเห็นอย่างไรต่อครับ
เอาไปเลือกครับ แล้วไปเฮ็ดเมนูเด็ดครับ บ่แพ้ไผเลยครับ
โอ้ไปเลือกแล้วไปเฮ็ดเมนูเด็ดครับ พี่น้องครับ น้องบอมกับน้องวิทย์บอกว่าหลังจากนี้สิพาไปเลือกกุ้งครับเลือกกุ้งแยกออกจากปลาจากเอียงครับแล้วก็จะไปเฮ็ดเมนูเด็ดบ่ฮู้ว่าเมนูเด็ดนั่นสิเป็นเอียงครับน้องบอมเดี๋ยวเขาตามไปเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ้ย ครับพี่น้องหลังจากนี้เขาก็จะทำการเลือกกุ้งครับเลือกกุ้งออกมาเพื่อจะเฮ็ดเมนูเด็ดตามที่น้องบอสกับน้องวิทย์เพิ่นบอกว่าสิพาเฮ็ดอิหยังครับเดี๋ยวติดตามครับเอาจัดการ ครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาสอน 2-3 บาทครับในพื้นหน้าพื้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ครับเฮาก็ได้มาซึ่งวัตถุดิบครับเป็นกุ้งขี้คุย
เพียงอ้ายเอิ้นว่ากุ้งขี้คุยครับ
<laughs> กุ้งฝอยเด้ <laughs> ครับผมหลังจากนี้น้องวิทย์น้องบอมครับเฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังครับ
ไปเฮ็ดเมนูป่นกุ้งครับ
ป่นกุ้งนะครับอ้าวสิแซ่บซ้ำใดหรือว่าสิอร่อยซ้ำใดครับตามน้องวิทย์กับน้องบอมไปเฮ็ดเลยครับ
ครับ
ไอ้ ปนกบปนกบปนกุ้ง ปนกบปนกบปนกุ้งแซ่บอีหลีเทิงเผ็ดเทิงเข้ม ปนกบปนกบปนกุ้งแซ่บอีหลีเทิงเผ็ดเทิงเข้มครับหลังจากนี้เฮากับสิพาพ่อแม่พี่น้องครับน้องบอมกับน้องวิทย์ครับเพิ่นสิพาเฮ็ดป่นกุ้งเพิ่นว่าสิแซ่บส่ำใดมาชมกันเลยครับ อ่ะ ครับผมพี่น้องวัตถุดิบนะครับเนาะ น้องบอมเพิ่นบอกว่า แนวสิเฮ็ดให้แซ่บแนวสิเฮ็ดให้นัวครับเพิ่นว่าเกลือทางสารคามบ่คือคนอื่นครับนะวัตถุดิบแรกก็คือเกลือครับ อันที่สองเป็นหยังไปบ่ได้ครับน้ำปลาแน่นอนครับ นี่ครับ ที่สามก็ ข้าวคั่ว บักพริก หอมซอยบวก ผักซี่นะครับบวกผักซี่บวกผักซี่นะโอ้ยหลายอย่างครับแล้ว ตัวนี้ครับขาดบ่ได้เลยครับสิ่งที่อันนี้ครับเอาบ่แม่นเอาไว้โรยหน้าครับเอาหากมันครับเฮ็ดให้มันหอมเอาลงตำน้ำกันนะนี่ครับกับหัวหอมนะครับเนาะเอา มาเบิ่งกันครับ หัว เอาปี๊บโย่ ไวตามิวไวตามิว สุดท้ายสุดท้าย เอา <laughs> เอ้าบายบาย ยัดไป เขาบอกว่าอันนี้จะใส่ร้ายมันสิเข้มมันใส่ลงไปอีกเลยนะ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้เมนูเด็ดของเฮาก็คือ
ป่นกุ้งครับ
ป่นกุ้งครับที่ผมน้องบอมและกันน้องวิทย์ได้หามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ภูมิใจอย่างมากก็คือเมนู
ป่นกุ้งครับ
ป่นกุ้งนะครับเนาะซึ่งตอนนี้น้องวิทย์เพิ่นได้ไปเอากองเขามาเพื่อที่จะ ให้เฮาซิมครับ
ครับ
เป็นการกินข้าวง่ายช่วงนี้นะครับไปใส่นอน้องวิทย์มาแล้ววะนอ ไอ้ ได้เขาแล้วโอ้มาเร็วเร็วเร็วหิวหิวหิว ครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ป่นกุ้งมาแล้วครับกับติ๊บเขาที่น้องวิทย์เอามาเห็นไหมครับ เฮาสิกินโลนๆแบบนี้บ่คือครับเฮามาสวนเศรษฐกิจพอเพียงหมองนี้ครับอยู่บ้านส่องเหนือนะครับ มันมีอิหยังหลายๆอย่างเลยครับบ่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักซี่ครับซึ่งตอนนี้เฮามีแนวกับแกล้มครับแนวข้างเคียงครับ นี่ครับ เป็นบักถั่ว ผู้นะครับที่เฮาเอามากินกับครับมาลองเบิ่งเฮาครับ ซิมครับ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อิ่มอกอิ่มใจครับกับเมนู
ก้อยกุ้งครับ
<laughs> เมนูป่นกุ้ง <laughs> นะครับ เมนูป่นกุ้งครับมื้อนี้ที่เฮาไปหามานี่หนองน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับของบ้านส่องเหนือครับเพราะหลังจากนี้เฮาสิไปสอดอยู่ไส เทปพิเศษของเฮามื้อนี้เฮาสิไปสอดอยู่หม่องใดนะครับโปรดติดตามกันนะครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้ผม
บอมครับ
วิทย์ครับ
ครับผมน้องบอมน้องวิทย์ครับที่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาเฮา
รายการเฮ็ดอาหาร เป็นรายการของคนอีสาน โปรโมทอาหารไทบ้าน เป็นรายการคนรุ่นใหม่ นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ เป็นรายการของคนไทย เซฟกระทะซอด เซฟกระทะซอด ฝากในอ้อมกอดของคนดู อยากให้ท่านได้รู้ อาหารคู่แผ่นดินอีสาน ของแซ่บของนัวบ้านเฮา เป็นของกินที่สืบทอดมานาน ให้คงไว้ฮอดลูกฮอดหลาน เสนอผ่านรายการ เซฟกระทะซอด โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เซฟกระทะซอด ฝากในอ้อมกอดของคนดู อยากให้ท่านได้รู้ อาหารคู่แผ่นดินอีสาน ของแซ่บของนัวบ้านเฮา เป็นของกินที่สืบทอดมานาน ให้คงไว้ฮอดลูกฮอดหลาน เสนอผ่านรายการ เซฟกระทะซอด